รู้ครับรู้
คิดว่า โตพอที่จะดูแล หลานฉันได้ไหม
เออ ก็ได้อยู่แล้วครับ
หลังจบมหาลัย
โอ้ยหลัง
ฉันและลิวซังไค
เป็นผม
จะจัดงานแต่งงานให้
What the fuck
เข้าใจไหม ถือว่าเป็นการตกลงล่ะนะอ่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 ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ฉันจะจัดงานแต่งให้
กูตาย
ก็แล้วกัน
กูตายก่อน
ค่าสินสอดอะไรไม่ต้องออกเลยแต่ว่าขอแค่อย่างเดียว ดูแลหลานฉัน เหมือนกับที่ฉันและริวซังไค ดูแลหลานคนนี้
ครับครับ ไม่รู้จะตอบยังไงเลย
แล้วก็เก็บความลับของเจ้าสินไว้จนโตตายหรือจนกว่าจะจบการศึกษาเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ดีมากเพราะฉันไม่อยากให้ใครรู้ ตามนี้แหละ แล้วก็
ครับผม
เรื่องบนเตียงนะฉันไม่อยากจะถามหรอกว่า ฉันไม่อยากให้ท้องก่อนวัยเรียนนะ
ฮะ
เข้าใจใช่ไหม
เออ ครับ
แค่นั้นแหละ จะกลับละ
พานกไปด้วยนั่นแหละ เจอกัน พวกลิง บอกเขาไปว่าอะไรฮะบอกเขาไปว่าอะไร
เออไม่มีอะไร
บอกสิ ไหนพูดมาสิ พูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไร
เขาถามอะไร ปู่ฉันถามอะไร
ไงเขาถามว่าฉันโตพอจะดูแลนายได้แล้วเหรอ อย่างนั้นละ
แค่นั้นเหรอ มีอีกไหม
ไม่มี เขาแค่บอกอะไรนิดหน่อยนะ
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
อืม
แน่นะ ถ้าโกหกฉันงอนนะ
เออ เออเขาบอกเขาจะจัดงานแต่งให้เนี่ย
อือฮึแล้วตอบว่าไง
ยังไม่ทันตอบเขาเขาเออเออเขาเองแล้วนะ
ใช่เหรอ เขาเอออเหรอ
ก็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 ไม่ได้กะจะ อะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว
อืม ใช่เหรอ
เออเออใช่ พันหมดแล้ว
อื
เออ
ม ไม่คิดอะไรแน่นะ
เออ ยังไม่แน่ใจกับเรื่องของตัวเอง
อืม หมายถึงยังไง ไม่แน่ใจกับเรื่องของตัวเอง
หลายๆอย่างเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองยัง ไม่ควร
ไม่ควร ไม่ควรอะไร ไม่ควรจะปกป้องฉัน
ไม่ควรจะ
เฮ้ย
ดูแลใคร
ว่าไงฮะ
มี
มายืนหวานอะไรกันแถวนี้วะ
แต่ตอนนี้กูเห็นมึงนอน
ฮะ
ตอนนี้กูเห็นมึงนอนอยู่
นอนอะไรวะเออ อะไร
ยืน พวกผมกำลังยืนหารืออยู่ฮะ
หาเรื่องอะไรวะ
หารือว่า จะเอาไงกับชายคนนี้ดี เขาน่าจะมีอะไรปิดบังผมแน่นอน
ฮะชายคนไหนวะ
คนนี้ คนนี้
ห้าจุดสองไหมห้าจุดสองผมไม่อ่านเม้น
คนนี้คนนี้
คนเนี้ย
ตอนนี้ผมก็จะสมุดนะครับกัน
ใช่ คนนี้คนนี้
ทำไมอ่ะ
เขา ท่านปู่ผมบอกว่า เขาจัดงานแต่งให้หลังจบเรียนจบ แล้วผมก็ถามบอกว่าเขาตอบว่ายังไง
อ๋อ
แล้วเขาก็บอกไม่รู้เหมือนกันนะไม่เนมโยนอะ
อ๋องานแต่งสินะ <laughs> อะ
อะไร
มึง กับไอ้ เฮ้ย
ไป แรคคูน ตัวเหี้ยอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรตัวมีอะไรบ้างเนี่ย
แหมพวกนายนี่ก็หวานใช่ย่อยนะเนี่ย
เออ อืม เดี๋ยวไปด้วยสัก
ไอเดียวไอเหี้ยมึงมึงมานี่มานี่ไอสัตว์มานี่มานี่
อ่า
แล้วไงว่าไงจ๊ะ
อะไรนะถามว่าอะไร
แล้วว่าไงจ๊ะ
ถามว่าอะไร
ฉันถามไปก่อนหน้านี้ก่อนที่จะถามเรื่องแต่งงาน ฉันถามว่า รู้สึกไงกับฉันนะจ๊ะ เป็นพี่น้องจริงๆใช่ไหมจ๊ะ
ยังไม่แน่ใจ
อืม
เดี๋ยวสิ คนที่เหี้ยอย่างฉันมันก็ ยาก
อืม
แถมคนในตระกูลนายก็มีคนที่หน้าตาคล้ายๆกับฉันด้วยน่าจะเป็นญาติ
หมายถึงยังไง
เดี๋ยวสิ คนคนนั้นเขาเป็นใครล่ะ
อ๋อ เขาน่าจะเป็นอันดับสามของโลก
ใช่ญาตินายไหม
ไม่อะ ไม่รู้จักเลย
ถ้างั้นก็หายห่วงแล้วเด้อ
แต่แค่รู้ว่าเขาเป็นอันดับสามเขาแข็งแกร่ง มาช่วยท่านปู่เหมือนเดิม
ก็ดีแล้ว
อ๋อคู่นี้หวาน
ถ้าถามว่าฉันรู้สึกยังไงก็ขอให้ฉัน
นั่งดู
มั่นใจก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฉันบอก
แค่เห็นน้องมีความสุขก็พอใจแล้วล่ะ
ไอ้ข้างหลังพูดอะไรวะ
ทำไปไม่เห็นนะทำไปไม่เห็นนะทำไปไม่เห็นเลยทำไปไม่เห็น
ไม่ เห็นไม่เห็น ฉันไม่ได้มาทำอะไรสักหน่อย
สำหรับถามว่าแต่งงานฉันตอบยังไงใช่ไหม ฉัน
จริง
ฉัน
มามา
ฉันไม่ได้ตอบตกลง แต่ฉันก็ไม่ได้ตอบปฏิเสธ
อ๋อ
ถ้ามันเป็นความหมายเอาเนี่ย
ได้เนาะ ได้ได้ได้
ลองถามพวกนี้ดูสิ
จากโรแมนติกไปสิคน อะไรเหรอ
ลองถามดูพวกนี้มันเข้าใจ
หืม ว่าอะไรเหรอจะถามอะไรเหรอ
ลองอ่าลองถามดูลอง
สุดท้ายแล้วมันก็คือไม่แน่ไม่นอนนี่
ต้องอุ้มก่อน
ก็เห็นบอกว่าไม่แน่ใจไม่ใช่เหรอ ถ้าไม่แน่ใจก็ไม่มีอะไรแล้วไง
ก็ใช่ไง ก็ดีแล้ว เป็นอะไร งอนฉันเหรอ เป็น
เปล่า อะไรล่ะ อะไรที่ทำให้งอนฉันยังไม่เป็นอะไรเลย
รู้สึกว่างอนฉันแน่ๆเลย
ไม่ได้งอน งอนอะไรล่ะ
ไม่ว่างอน
ไม่ได้งอน ทำไมถึงคิดว่าฉันงอน
การที่มีคนบองบองอย่างฉันมาในชีวิตมันก็น่างอนพอแล้วเนี่ย
ทำไมคิดงั้นอ่ะ
เดี๋ยวสิฉัน ข้างที่จะคิดว่าตัวเอง เหี้ยเนี่ยถ้าพูดตรง
อือฮึ
ๆก็เลยรู้สึกว่าแค่ ท่านโอจิเขาจะทำอย่างนี้ให้ฉันฉันก็ดีใจที่ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยแต่ ว่าทำนายผิดหวังมากกว่า ใช่
หืม ผิดหวัง
ว่าทำผิดหวังเนี่ย
ผิดหวังเรื่องอะไร
หลายๆเรื่องเนี่ย
อืม
งั้นก็จะพยายามให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
หมายถึงว่ายังไง ทำไมนายถึงคิดว่านายเป็นคนแย่ ทำไมถึงแบบว่า อะไรคิดอะไรอยู่ ไหนพูดมาซิว่านายคิดอะไรอยู่
คิดว่าตัวเองไม่คู่ควร
คู่คุณเรื่องไหน เรื่องอะไร
แต่งงานกันได้
อะไรนะ
แต่งงานเก่ง แต่งงานกับนายเนี่ย
อืม นายชอบฉันเหรอ
ฮะ บอกไปมันจะเร็วไปว่าวะ เออ อืม สัญญาก่อนถ้าฉันตอบแล้วฉันจะขอในหนึ่งเรื่องนายต้อง ยอมรับมันนะ
อือฮึ
ชอบนะ ส่วนเรื่องจะขอก็ ขอจีบได้ไหม
ขอจีบเหรอ แล้วนายรู้เหรอว่าฉันเป็นเพศอะไรอ่ะ นายยอมรับได้เหรอ
ฉันไม่สน ฉันรู้แค่ว่าฉันชอบนาย โอ้ลูกชายผม
ฉันเป็นเพศหญิง
ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่นะ
ก็ใช่นะสิ
ก็ว่า
ไม่มันหลอกตานายไม่ได้เลยหรือไงที่ฉันทำตัวเป็นผู้ชายน่ะ
ไม่ได้หรอกนะ แถมคุณปู่นายก็มาบอกว่าให้ฉันระวังเรื่องท้องก่อนแต่งด้วยมันก็ชัดเจนอยู่แล้ว
เอ๊ะ
คุณปู่นายบอกฉันมาอย่างนั้นนะว่าระวังท้องก่อนแต่งด้วยล่ะ
คุณปู่หลุดไปแล้วเหรอเนี่ย แย่จังเลย เข้าใจแล้วยายบ้อง เจ้าบ้อง ยายบ้อง บ้องบ้องบ้อง
ไม่ได้บอกซะหน่อยเพลงอะไรวะ
เฮ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยผีเป็นอะไรกันเลย
อืม
ลูกพ่อชนะหรือยัง
มาจากไหนเนี่ย
โอเคครับ โอเคพ่อไม่ยุ่งก็ได้
งั้น อย่างแรกเลย จะคบกับฉันน่ะ จะต้องเลิกบุหรี่ อย่างที่สอง จะต้องทำตัวให้ดีขึ้น ห้ามไปนักเลงใส่ใคร
จบกันทีนี้
ไม่งั้นลูกโตมาจะเป็นนักเลงนะ
จบกันละทีนี้
ข้อที่สาม
จบกันละความหล่อที่สะสมมาหมดแล้วเนี่ย
อืม
เหลือแล้วทีนี้กูเหลือแล้วล่ะ
นอนได้แล้ว
นอนแน่นอน
อืม
อี พี สองจุดหนึ่ง อี พี นี้มีคนดูนิดเดียวครับ ดีละแต่ดูเยอะเลย
ปองแปงปองแปง
ใครทำอะไรวะ ค่าสินสอดเห็นทาง ผมกำลังคิดว่าเรื่องค่าสินสอดแต่ว่าทาง เอ่อ โอ โอจิเขาให้ ผมฟรีๆก็คือให้ผมเลย ให้แบบผมให้ผมชินมาฟรีๆเลยก็จะดูแลซินให้ดีที่สุดแล้วกันครับโอเค เจอกันนะครับเดี๋ยวนึงผมขอดูผีหน่อยนิผมไม่ไหวแล้วผมอยากเห็นผีว่ะ ผีครับ ขอเห็นหน้าเห็นตาหน่อย คุณผีทั้งหลาย อืม
อุ๊ย
เต็มบ้านเชีย
นั่นเลย
ปองปังปองปัง
เต็มบ้านเชีย
เอาว่าข้าเป็นคนโปรยดอกไม้เอง
โอ้
ระวังนะครับ เดี๋ยวลูกโตมาเป็นคน
ระวังนะครับ ปองแปงปองแปงเอ้ย
เพลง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 
แปลกใจไม่แปลกกูแปลกไทจูนี่แหละ
มันมายังไง
มาไงเนี่ยมาไงเนี่ย
ไทจู
อยากรู้เหมือนกัน
ประเด็นนะประเด็นผมปิดไลฟ์รอบ
รู้ว่ามันเข้ายากขนาดไหน
ผมปิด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 นะ
ปอง ปัง
อันนี้ผมปิดไลฟ์รอบสองกันแม่งกูต้องมาไลฟ์ อี พี สองจุดห้าไอ้เหี้ย
รู้รู้อะไรป่ะรู้อะไรป่ะรู้อะไรป่ะ รถไฟอ่ะ มันเข้าถ้ำที่เล็กเกินไปไม่ได้นะเว้ย
เบิกบาน
อ่าทุกคนทุกคน
เอา
เสนอไหมนำเสนอได้ปะ
อ่าขอบคุณแม่ๆทุกคนที่เข้ามาดูเข้ามาติดตาม
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
นายดีว่าโปรเจกต์แล้วก็ตัวแอดวาโปรเจกต์มากๆนะครับสวัสดีทุกคนนะฮะติดตามวันเสาร์
สวัสดีราตรีสวัสดิ์ฮะ
ต่อนะครับ ส่วน
วันเสาร์ผมผมเสนอว่าทุกคนจะเหยินกว่าเดิม เพราะว่าเดี๋ยวคู่สองคู่นี้จะแต่งงานกันนะครับ เย้
อาจจะยังละเลยอะไรครับไม่ใช่ครับอาจจะยัง
นกซนอะไรอะนก
อ๋อไม่ใช่เหรออ๋อโอเคแล้วไปแล้วไป
ยังไงแต่แบบไอ้เนี่ยแบบโอโอทางโอโอจีเขาแบบเขาให้สินมาเลยอ่ะสินสอดไม่ต้องจ่ายด้วยอ่ะ
ของของพี่ผ่านง่ายมากเลยอะ
บอกก่อนเลยกันตีน
กันตีน
บอกว่าก่อนกันตีน
โอเคครับสวัสดีแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์และการ donate นะครับติดตามต่อไปวันเสาร์นะว่าจะเกิดเรื่อง
วันเสาร์วันเสาร์ทุกคนเตรียมตัวดูชุดเจ้าสาวผมได้เลยครับเพราะว่าเราแต่งครับเลยต้องใส่
เจ้าชายยังไม่ได้
ชุดเจ้าชายดิ
ผมยังไม่ได้ใส่ชุดเจ้าชายเลยครับ
ก็ได้ก็วันพรุ่งนี้ก็ อี พี หน้าใส่ไง อี พี หน้าใส่ได้เลย